ส่วนรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้ลงพื้นที่ที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับ ปฏิบัติการทวงคืนผืนป่าจากกลุ่มผู้มีอิทธิพล หลังจากพบว่าได้มีการบุกรุกป่าสงวนไปกว่า 100 ไร่ มีการก่อสร้างอาคารและสิ่งปลูกสร้างอื่นๆ ขวางทางน้ำสาธารณะจนชาวบ้านเดือดร้อน เราจะไปติดตามภารกิจนี้จากคุณเศรษฐาโสรินครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเกาะติดภารกิจของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเดินหน้าปฏิบัติการทวงคืนผืนป่าหลังพบว่าในอำเภอภูเรือจังหวัดเลยมีกลุ่มผู้มีอิทธิพลในพื้นที่เข้าไปบุกรุกพื้นที่เขตป่าสงวนและมีการออกเอกสารสิทธิ์โดยไม่ชอบ พลตำรวจเอกศรีวราห์ รังสิพราหมณกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยคณะทำงานลงพื้นที่ตรวจสอบภายในสวนป่าหิมวันต์อำเภอภูเรือจังหวัดเลยซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่ปฏิบัติธรรมของวัดพระธรรมกายโดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงพบว่าสวนป่าหิมวันต์แห่งนี้มีการก่อสร้างอาคารและสิ่งปลูกสร้างต่างๆลุกล้ำเข้าไปในเขตพื้นที่สาธารณะนอกจากนี้ยังพบว่ามีการทำลายทรัพยากรธรรมชาติเพื่อนำมาทำประโยชน์
ผิดไหมล่ะไม่ได้ขออนุญาตก่อสร้างอ่ะผิดไหมคุณเป็นทนายอ่ะ
ครับท่าน
ผิดไหม
ครับ
ครับนี่คืออะไร ผิดหรือไม่ผิด
ของผมมีข้อยกเว้นของกฎกระทรวงคราวนี้ท่านเอาเอกสารผมไป
ไม่ใช่มันผิดหรือไม่ผิดอ่ะ
ถ้าจริงๆแล้วโดยหลักก็ผิดครับท่านครับ
ผิดก็ผิดก็แค่นั้นน่ะ
ครับ
ก็คุณก็ไปแก้ไขให้มันถูกผมไม่ได้ว่าอะไร
ครับ
จากการตรวจสอบพบว่ามีการก่อสร้างบ้านพักผู้ปฏิบัติธรรม 150 หลัง บ้านพักรับรอง 3 หลัง และอาคารอื่นๆอีก 5 หลัง จากการตรวจสอบเอกสารสิทธิ์นส.3 พบว่าก่อนหน้านี้มีที่ดินทั้งหมด 10 แปลง รวมเป็น 84 ไร่ ก่อนที่จะมีการยื่นขอเอกสารรวมที่ดินเป็นแปลงเดียว ในชื่อของพระชัยบูรณ์สิทธิผล หรือพระธรรมชัยโย แต่กลับมีเนื้อที่เพิ่มเป็น 129 ไร่จากการตรวจสอบพบว่ามีการบุกรุกเพิ่มเติม
รังวัด
สำคัญผิด
ไม่ใช่ <laughs> ตอนที่มีเอกสารสิทธิ์เป็นนส3ครับท่าน
ก็แสดงว่าคนออกนสามเดิมมันไม่ชอบดิถ้างั้นน่ะ
ตอนนั้นคือเรา
ใช่ไหม
ทำตามที่มีเอกสารเท่านั้นเองการออก
ไม่ใช่ดิถ้าคุณบอกว่าอาคารนี้มันถูกต้องเนี่ยหนึ่งคุณขออนุญาตสร้างอาคารกับเทศบาลเขาไหม
ครับ
ส่วนอีกหนึ่งพื้นที่ในตำบลล่องจิกอำเภอภูเรือพบว่ามีสิ่งปลูกสร้างขวางทางน้ำสาธารณะที่ใช้หล่อเลี้ยงชาวบ้านกว่า 10 หมู่บ้านทำให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนไม่สามารถเข้ามาทำมาหากินในลำน้ำสาธารณะดังกล่าวได้นายอำนวยร่องกิจผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8 เปิดเผยว่าสิ่งปลูกสร้างดังกล่าวเป็นของสวนป่าหิมวันที่เข้ามาก่อสร้างไว้เมื่อปี 2555 ที่ผ่านมามีการร้องเรียนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แต่สุดท้ายก็เงียบหายไป
เดือดร้อนครับ
เดือดร้อนเพราะอะไร
เพราะว่าทางเข้าก็ปิดครับ
ทางเข้าก็ผิดไหมเขาว่าไงเขาปิดทางเข้าไม่ให้เข้าใช่ไหมเมื่อกี้เห็นมีประตูกั้นน่ะ
ครับใช่ครับ
แล้วเคยรายงานท่านนายอำเภอไปไหม
เคยรายงานท่านนายกครับนายกเทศบาลครับ
นายกเทศบาล
ครับ
พลตำรวจเอกศรีวราระบุว่าสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดจะต้องยึดไว้ทำการตรวจสอบ พร้อมที่ดินทั้งหมดว่าได้มาถูกต้องหรือไม่ และจะมีการสืบหาผู้ร่วมกระทำความผิดต่อไป ส่วนในวันพรุ่งนี้จะมีการลงพื้นที่ทางภาคเหนือ เพื่อตรวจสอบการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวน ตามนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เศรษฐาโสรินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน